ครับสวัสดีครับพี่น้องมังกรแห่งน้ำใจทีมทั่วประเทศนะครับผม พี่โอนะครับ สวัสดีนะครับ ทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่โอคนมังกรทั่วประเทศนะครับ วันนี้มารายการที่อบจกระบี่นะครับ เวนะครับ ทีมลำทับนะครับ ได้ไปเจ็ดถ้วยนะครับ เจ็ดรางวัลนะครับ เสื้อครับตัวใหม่ครับพี่โอครับผมมาจากเชียงใหม่นะครับมาถึงกระบี่นะครับลำทับกระบี่ สวยครับสวยถูกใจครับ
ครับวันนี้โชคดีได้เจอมังกรหมูครับผมยังคิดถึงกันเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีบิวสวัสดีบิวมั้ง
ครับสวัสดีครับนั่นครับ นั่นครับดีบีครับเจ้าลำดับ น้องโจดี้ครับ
สวัสดีครับพี่โอผม มังกรแดงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับมังกรแดงยะลา ตอนนี้กำลังทำการแข่งขัน ทำการแข่งขันครับ รายการซ้อมเล็กๆครับ จัดโดยเบโซตลาดเก่าครับผม เดี๋ยวค่อยชมนะครับ อีกสักครู่ครับสักทีสักครู่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอผมช่างกีฬาใหญ่ครับ ไอ้กงคอนโดสิบเอ็ดซี่ ใช่ลูกกงมัน
อ้าวขอบคุณพี่โอที่ให้เชื่อครับ
นี่ครับเป็นงานบอร์ดทอนครับมา
ครับพี่โอเชียงใหม่สวัสดีเพื่อนมังกรทรนงทั่วประเทศไทยนะครับผมครอบครัวมังกรสาธิตนะครับได้รับเสื้อแล้วนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับพี่โอขอบคุณมากครับผม
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีพี่โอ สวัสดีทีมงานมังกรทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ จากใจจริง มังกรบ่าว มิตรภาพในพรมแดนครับผม
ที่มันรอระวัง วันนี้ผมดีใจมากที่ได้ เข้าร่วมทีมมังกร ขอบคุณครับ
ที่โสดอยู่นะ ยังว่างอยู่นะ ไม่ได้เจ้าชู้ไม่เชื่อมาลองคบดูสักห้านาที พี่พูดจริงนะ
สวัสดีครับพี่โอ กับพี่น้องมังกรทรนงทุกท่านนะครับ ผมมังกรตู่นะครับ ก็ได้รับน้ำใจจากพี่โอมานะครับ ผมเป็นเสื้อนะครับ เสื้อมังกรนะครับ เอาไว้กันลมกันแดดได้นะครับสำหรับช่วงนี้อากาศร้อนๆนะครับ พี่น้องครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผม สวัสดีครับ